สวัสดีครับ ผมอาจารย์หนุ่มเศรษฐีนาคราชนะครับ ขอเชิญชวนทุกท่านนะครับ มาปลูกป่ายุค ห้าจี เพื่อสร้างเมืองอุดมสมบูรณ์แบบร่วมกันนะครับ ครับ วันนี้ก็ อยู่ในซุ้ม เรียกซุ้มต้นไม้นะครับ ที่มีความ อุดมสมบูรณ์นะครับ อยู่ใต้ร่มไม้นี้แล้วเรามีความรู้สึกเย็น เห็นดูกิ่งไหมครับ กิ่งมันใหญ่มากเลย แสดงว่าอายุของต้นไม้เนี่ย มัน มีอายุมากมายเลยนะครับ ใบของเขาเนี่ย มีความถี่แล้วก็มีความหนาแน่น ช่วยในการกรองแสงนะครับ พออยู่ใต้ต้นไม้นี้แล้วก็มีความรู้สึกร่มรื่น แล้วก็มีความเย็นสบาย อากาศสดชื่นนะครับ แล้วก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วง อะไรนะเขาเรียกอะไร ต่างคนต่างก็อยู่ในบ้านนะครับ พอมาอยู่ใต้ซุ้มนี้แล้วก็รู้สึกถึงความเงียบสงบ เพราะว่าคนไม่ค่อยเยอะ พอคนไม่เยอะปั๊บ มันไม่มีความหนาแน่น อากาศแถวนี้ก็เลย มันปลอดโปร่งนะครับ ไม่ ไม่หนาแน่น ไม่ต้องแย่งกันหายใจ แต่จริงๆอยู่ใต้ต้นไม้เนี่ย ต้นไม้มันช่วยผลิตออกซิเจนให้เราอยู่แล้ว ยังไงก็ มีอากาศเพียงพอนะครับ แต่ถ้าเกิดเรา ไม่อยู่กันหนาแน่นเนี่ย มันก็จะช่วยให้เราลดมลภาวะ ลด ลดมลภาวะเป็นพิษต่างๆมากมายนะครับ ก็ นี่คือเป็นเรื่องของธรรมชาตินะครับ ที่เราอยากจะมาช่วยกันส่งเสริมนะครับ แล้วก็มาสร้างเมืองอุดมสมบูรณ์แบบนะครับ ที่มีเมืองที่ประกอบด้วยต้นไม้ แล้วก็แหล่งน้ำนะครับ แหล่งน้ำเป็นแหล่งสำคัญ ถ้าเกิดมีน้ำก็จะช่วยให้ ต้นไม้ คือเป็นพื้นฐานเนาะ ต้นไม้เขาก็ต้องการน้ำ พอมีน้ำเดี๋ยวต้นไม้เขาก็จะดูดซับ น้ำเพื่อให้ บริเวณนั้นมีความชุ่มชื้นนะครับ เนี่ยต้นไม้ใหญ่เงี้ยแสดงว่ารากเขาลงลึกแล้วนะครับ ถ้ารากเขาลงลึกเนี่ยเขาก็จะไปดูดน้ำ แล้วก็เอามา เรียกว่าเอามาสะสมไว้ที่ลำต้น แล้วก็ที่ใบของเขา แล้วเขาก็กระจาย ก็เรียกเขาจะคาย คายละอองความชุ่มชื้นนั้นนะให้อยู่บริเวณนั้นนะครับ ให้อยู่บริเวณใกล้เคียงนั้นให้มีความอุดมสมบูรณ์แล้วก็มีความชุ่มชื้นนะครับ ถ้าอยู่ใต้น้ำ เอ้ย อยู่ใต้ต้นไม้นะครับ ยังไงก็มีความรู้สึกถึงความร่มเย็นนะครับ ก็เลยอยากจะให้ อยากจะเรียนเชิญนะครับ เรียนเชิญทุกคนนะครับ มาร่วมกันสร้างเมืองอุดมสมบูรณ์แบบนะครับ แล้วเรื่องของโมเดลของการขุดนอก ไอ้โมเดล โคกหนองนาโมเดลเนี่ย ก็เป็นโมเดลที่อยากจะให้ ทุกคนนะครับมาร่วมกัน นะครับ ผมมีกระรอกด้วยด้านหลังผม ผมเห็นกระรอกตัวหนึ่งโดดอยู่ไปไหนแล้วนั่นเห็นหางมันนิดคุยไปคุยมาปั๊บก็มีสัตว์ มากระรอกนะครับ เห็นเห็นหัวอยู่ข้างหลังนะครับเนี่ย วิ่งกระโดดกระโดดไปนู่นแล้วมีนกด้วย พูดไปนะครับ คือเป็นเป็นเรื่องของธรรมชาตินะครับ ถ้าเกิดเรามาร่วมกันเรื่องของการสร้างโคกหนองนาโมเดลเนี่ย เพื่อเป็นการสร้างอาหารนะครับ สร้างอาหารไว้กับให้กับพวกเรา ไม่ได้สร้างอาหารไว้ใครนะครับ แต่ถ้าเราไม่รวมตัวกันเนี่ยก็ ไม่รู้ใครจะมารวมตัวเนาะ รากหญ้าคนละเล็กคนละน้อยเหมือนกับการสร้างวัดเนาะ วัดไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่ง แต่เป็นของทุกๆคนนะครับ ก็เหมือนกับโคกหนองนาโมเดลเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราไม่มีทุนเนี่ยมันก็ไม่รู้จะไปทำยังไงเนาะสุดท้ายก็ต้องปล่อยแห้งแล้ง คือนายทุนเขาก็บอกว่าในในอดีตเนาะเกษตรกรหรือชาวบ้านชาวไร่ชาวนาเขาก็ทำไร่ทำนากันอยู่แบบทั่วไปแหละแต่ว่าพอถึงยุคนึงนายทุนเขาบอกว่าให้ผลิตสินค้าตัวนั้นตัวนี้ให้ ทำไร่ชนิดใดชนิดหนึ่งชาวบ้านก็ ก็เลยไปทำชนิดชนิดนั้นชนิดเดียวมันเลยส่งผลให้ คือเกิดผลกระทบนะถ้าเกิดเขาทำทำตัวเดียวทำสินค้าตัวเดียวหรือปลูกพืชชนิดเดียวปลูกปลูกพืชชงเดียวเชิงเดียวอ่ะมันจะส่งผลให้กับอะไรนะไอ้เรื่องของ ความมั่นคงนะครับถ้าเกิดว่าตัวเขาหรือพืชชนิดนั้นอ่ะมันเกิด เกิดอะไรเกิดโรคเกิดร้ายหรือราคามันตก เขาก็ อะไรนะเขาเรียกอะไรนะ มันก็จะเรียกขาดทุนนะครับแต่ถ้าเกิดเรามาปลูกผสมผสานเนี่ยบางทีทำคนเดียวมันทำไม่ไหวนะครับ แต่ถ้าเกิดใครที่เขาพอมีทุนไปไหวก็ไปได้แต่ถ้าเกิดว่าเราจะมาร่วมตัวมารวมตัวกันนะครับทำคนละเล็กคนละน้อยคนละไร่ คือทำทำจุดเดียวจุดเดียวกันก่อนแล้วก็มารวมตัวกัน จนกระทั่งจุดนี้มันคงตัวแล้วก็อยู่ได้พึ่งพาตัวเองได้นะครับสร้างอาหารได้แล้วเราก็ค่อยๆขยายวงกว้างไปนะครับถ้าเกิดว่าเราไม่รวมตัวกันเนี่ยถ้าเกิดนายทุนเขามาทำนะครับนายทุนเขามาทำเขาอาจจะ ต้องจ้างเราสุดท้ายเราก็ต้องเป็นเป็นอะไรเป็นเป็นทาสของระบบนายทุนไม่จบไม่สิ้นนะครับแต่ถ้าเกิดเรามารวมตัววันนี้นะครับรวมตัวคนละเล็กคนละน้อยช่วยกันคนละเล็กคนละน้อยนะครับคนละไม่กี่สตางค์คนละบาทสองบาทเหมือนกับการร่วมทุนสร้างวัดนะครับแล้ว เมือง อุดมสมบูรณ์แบบหรือโคกหนองนาโมเดลตัวนี้นะครับที่เราจะร่วมกันสร้างเนี่ยมันจะเป็นสมบัติของทุกๆคนนะครับทุกๆคนเข้ามาใช้ประโยชน์ได้ร่วมกันเลยนะครับไม่ได้เป็นของใครคนใดคนหนึ่งนะครับแต่ทุกคนเป็น เขาเรียกอะไรนะเป็นเป็นเป็นเจ้าของร่วมกันนะ ไม่ได้เป็นเจ้าของคนเดียวแต่ทุกคนเป็นเจ้าของร่วมกันใช้ประโยชน์ร่วมกันได้ใช้ประโยชน์ในป่าครับมีอาหารมีน้ำมี เรียกระบบการเรียนรู้ที่ผ่านธรรมชาตินะครับเพราะธรรมชาติเนี่ยเขา คือเกิดเราสร้างเสร็จเนี่ยพูดง่ายๆมันจบเลยนะครับเราไม่ต้องไป อะไรนะไป ไปทำให้มันเหนื่อยทุกวันนะครับบางทีเราทำแค่ช่วงระยะเวลาช่วงช่วงหนึ่งนะครับ ทำแค่ช่วงช่วงเดียว นี่คือเป็นแนวคิดนะครับถ้าเกิดเรามาร่วมมือกันคนละไม้คนละมือวันนี้คนที่มีที่ก็ไม่รู้จะไปทำอะไรมีที่แต่ไม่มีทุนก็มันก็ทำไม่ได้เนาะไอ้โคกหนองนาโมเดลเนี่ยเพราะว่ามันต้องใช้ ทุนมหาศาลเหมือนกัน ในการขุดขุดครั้งแรกบางทีมันก็อาจจะยังไม่เจอน้ำยังไม่เจออะไรกว่ามันจะ เรียกกว่ามันจะลงตัวมันก็ต้องใช้เวลานะครับตรงนี้เราก็ต้องอาศัยระหว่างนั้นก็ต้องมีการ มีค่าใช้จ่าย แต่เรามาลงทุนตรงนี้พอใช้จบใช้จ่ายเสร็จ แล้วเราไม่ต้องใช้อีกเลยนะเราได้กินฟรีตลอดชีวิตนะครับเหมือนลงทุนครั้งเดียวแต่ได้กินตลอดชีวิต นะครับนี่คือเป็นการลงทุนครั้ง เหมือนกับเราอยู่ระบบทุนมาเนาะแล้วเราจะมาเปลี่ยนเป็นระบบที่ไม่ใช้ทุนเนี่ยมันก็ต้อง ต้องเปลี่ยนวิธีคิดแล้วก็ต้องเปลี่ยนพฤติกรรม บางทีเราก็ไม่ไม่กล้าเนาะบางทีจ่ายเงินมาแล้วก็อยากได้ทุนคืนจ่ายเหมือนกับการลงทุนสมัยนี้ลงทุนหนึ่งร้อยก็อยากจะได้ผลกำไร สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ต้องร้อยร้อยร้อยได้ร้อยสิบห้าบาทคืนกลับมา แต่การลงทุนกับป่าในการลงทุนกับการปลูก ต้นไม้นะครับ มันไม่ใช่ว่าลงทุนแล้วมันจะได้ทันทีทันใดนะครับมันต้องใช้เวลาต้องอดทนต้องมีความอดทน แต่ว่าเราลงทุนครั้งเดียวเนี่ยลงทุนตรงนี้ครั้งเดียวแต่เราจะได้กินตลอดชีวิตยันรุ่นลูกรุ่นหลานเราเนี่ย คิดว่าน่าสมควรจะมาร่วมกันที่จะมาร่วมลงทุนไหมครับก็ลองลองตัดสินใจลองพิจารณาดูนะครับ ไม่ใช้ไม่ต้องใช้เงินเยอะนะครับจะใช้ คนละเล็กคนละน้อยคนละบาทสองบาทคนละเหมือนกับเราสร้างอะไรนะสร้าง สร้างวัดนะครับสร้างวัดก็คือร่วมคนละนิดคนละน้อยจนกระทั่งป่ามันอุดมสมบูรณ์ถ้าป่ามันอุดมสมบูรณ์แล้วเนี่ย มันกลับคืนมาแล้วนะครับ ดินกลับคืนมาปลูกอะไรก็งามเพราะงั้นปลูกอะไรก็ได้กินนะครับถ้าเกิดเราปลูกอะไรได้กินเนี่ย มันมันคุ้มค่านะครับมันคุ้มค่ามากกว่าการที่เราจะต้องไปแลกเป็นตัวเงิน คือมันทำปั๊บมันได้กินเลยนะครับ แล้วก็เอาเวลาว่างตรงนั้นนะไปนั่งคิด ในส่วนที่ตัวเองอยากจะทำนะครับ บางคนก็มีความฝันอยากจะทำสิ่งนั้นสิ่งนี้แต่ว่ามันทำไม่ได้เพราะว่าด้วยงานประจำด้วย อะไรด้วยวิถีชีวิตด้วยระบบ ที่เราต้องมาผูกขาดหรือมาผูกติดกับยึดกับระบบการเงินหรือระบบทุนนะครับพอไปไหนไม่ได้มันขยับไม่ได้ก็ มันทำอะไรไม่ได้ครับก็ต้องมันต้องกินเพราะอะไรสมัยนี้ มันมันต้องซื้อหมดเลยแต่ถ้าเกิดอนาคตในเมืองอนาคตที่เรากำลังจะสร้างกันเนี่ยเป็นเมืองที่อุดมสมบูรณ์แบบนะครับเราไม่ต้องซื้อเราสามารถหยิบกินเด็ดกินได้เลยเมื่อเราไม่กังวลเรื่องนี้เราก็สามารถที่จะมีมันสมองไปนั่งคิดในหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่จะมาพัฒนาเมืองและก็พัฒนาประเทศชาติและก็พัฒนาโลกให้มีความอุดมสมบูรณ์และยั่งยืนต่อไปนะครับไม่ได้ หวังเพียงแค่ว่าจะต้องมีเงินมีทรัพย์เท่านั้นจึงจะขยับหรือจะทำอะไรหรือจะคิดอะไรได้นะครับเพราะต่อไปเนี้ยทุกคนมีความคิดมีเขาเรียกมีมีมีความสามารถนะครับทุกคนมีความสามารถ แต่ว่ามันความสามารถนั้นอ่ะมันออกมาทำไม่ได้เพราะว่า ด้วยข้อจำกัดของระบบหรือระบอบหรืออะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างด้วยระบบทุนนะครับทุนที่มันบังคับข้อกำหนดต่างๆที่มาบังคับให้เราทำไม่ได้แต่ถ้าวันนี้เรามารวมตัวกันนะครับสร้างแหล่งอาหารสร้างเมืองอุดมสมบูรณ์แบบแล้วเราก็มาช่วยเหลือกันนะครับ จนกระทั่งเราไม่มีข้อกังวลในเรื่องของสิ่งเหล่านั้นแล้วนะครับบางทีความคิดเราก็สามารถที่จะเอามาแชร์กันแล้วก็มาให้ มาให้กันแล้วก็มาช่วยเหลือกันนะครับเพื่อที่จะมาสร้างเมืองที่มันเรียกว่าต่อไปเนี่ยมันจะต้องฟรีเพราะเทคโนโลยีที่ผลิตมาแต่ละอย่างเนี่ยอนาคตเนี่ยเห็นไหม มันดีขึ้นทั้งนั้นครับมันมีแต่เทคโนโลยีที่ดีๆขึ้นดีๆขึ้นดีๆขึ้นแล้วก็แล้วมันก็ใช้ฟรี ครับ มันจะไม่มีราคาแต่ไว้เทคโนโลยีแต่เกิดว่าเรามีเทคโนโลยีดีๆนะเราเอามาแบ่งปันกันนะครับแล้วก็เอามาสร้างเมืองที่พัฒนาอยู่คู่กับธรรมชาติอย่างแท้จริงนะครับเพราะเมืองที่ต้องการที่จะให้มัน พัฒนาอย่างยั่งยืนอ่ะมันต้องมีการผสมผสานนะครับเรียกว่าไฮบริดที่จะต้องมีการ ร่วมกันนะครับ เพราะมนุษย์ยังไงก็ต้องอยู่คู่กับคู่กับธรรมชาติสุดท้ายนะครับจุดเริ่มต้นมันก็ต้องเริ่มที่ ความคิดก่อนนะครับบางทีบางบางทีก็บอกเริ่มที่เริ่มที่ทุนทุนมันก็สำคัญเนาะสมัยนี้เนาะไม่มีทุนมันก็พอดีเราเข้าไปอยู่ในระบบทุนนิยมเข้าไปแล้วนะตอนนี้เกิดมาก็อะไรก็ต้องซื้อกินแต่ว่าเราลองสละทรัพย์คนละเล็กคนละน้อยนะครับแล้วก็ร่วมกันมาร่วมกันสร้างเมืองอุดมสมบูรณ์แบบนะครับแล้วก็มาพัฒนาเมืองจนกระทั่งเมืองมันอยู่ตัวได้แล้วเราก็มีกินมีใช้ไม่ขาดมือไม่ขาด ก็เรียกอะไรไม่ไม่ต้องสนใจเรื่องเงินเลยนะครับมีกินอ่ะพอมีกินเสร็จแล้วมีมันสมองไปนั่งคิดเรื่องอื่นได้อย่างสบายใจเลยแต่ทุกวันเนี้ย ที่เราไม่ค่อยกล้าคิดอะไรเพราะว่าพอไม่มีเงินในกระเป๋าที่จะซื้อของกินมันก็เครียดแล้วครับไม่อยากจะคิดอะไรละก็ต้องวิ่งไปทำงานตามระบบตามระบอบที่เราทำกันอยู่ทุกวันเนี้ย เนาะถ้าเกิดเรามาร่วมมือกันวันละคนเล็กคนละน้อยเนาะแล้วก็สร้างเมืองที่อุดมสมบูรณ์แบบ ร่วมกันนะครับเพื่อที่จะ ช่วยเหลือเกื้อกูลกันแล้วก็พัฒนาเอาความคิดความสามารถของแต่ละคนเอามาร่วมกัน มาสร้างเมืองที่เป็นเมืองที่อุดมสมบูรณ์แบบนะครับโอเคเนาะผมก็พูดมาเยอะแล้วยังไงก็ขอขอบคุณมากนะครับยังไงก็มาร่วมมือร่วมไม้กันเพื่อสร้างเมืองอุดมสมบูรณ์แบบร่วมกันนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ